ผมเผยตัวเลย อันนี้ผมยอมนะเพราะผมไม่ได้เกี่ยวอะไรอยู่แล้วผมทำให้เหว่งเป็นใบ้เอง
อ่า
ฉะนั้นแสดงว่าตรงนี้เนี่ยมันจะมี
เอาแล้ว
เข้าใจป่ะ
ไอ้พวกเฮีย
พี่พูดพี่พูดผมขอโทษ
ไม่แต่ว่าตรงตัวเลยไงถูกแล้ว
ผมไม่ได้เกี่ยว
อันเนี้ยไม่น่าใช่ส่วนส่วนผมเนี่ยคนถึกส่วนส่วนผมเนี่ยคนถึก
อะไรครับ
ส่วนส่วนผมเนี่ยคนถึก
แต่หนูว่ามีคนโกหก
เพราะว่า
มีคนทับโลหนูอีกแล้ว
เอาแล้วสนุกสนาน
มันมีคนแย่งโลหนูอีกแล้วทั้งที่หนูเปิดได้โลของหนูมีคนแอปอีกแล้ว
ใครล่ะ
คนนั้นแอปเก่งมาก
เฮ้ย
ดูถูกถูกคนหรือเปล่า
เขายังไม่ได้แอปเป็นใครเลยเขาเป็นใคร
เขาบอกเขาบอกเป็นคนถึก
เขาแอปเขาแอปเป็นคนถึก
แปลว่าหนูอยากเป็นคนถึก
มีคนถึกสองคน
หนูอยาก
แปลว่าหนูอยากเป็นคนถึก
ใครอยากระหว่างหนูกับพี่
ถูกพิชา
มาทางนี้แล้ว
มา
อีกแล้วเหรอเอม
เอาว่าสนุกแล้วเอ้า
ให้เป่ายิงฉุบกันใครแพ้ผมจิ้มคนนั้น
เราฆ่าคนเพราะอย่างนี้เหรอฮะ
ไม่สุดท้ายถ้าเกิดเดินตามแผนพี่เติ๊ดก็ต้องเบสแหละ
ทำไมคนดีอย่างเราต้องมาทำอะไรอย่างนี้ด้วยวะ
ผมออกกันไกลแล้วกันผมพูดเลย
สัจจะดูดิว่าสัจจะมีไหม
มา
มาไป
เป่ายิงฉุบ
อุ้ยหล่อเลยอ่ะ
ฆ่าคนชนะหรือฆ่าคนแพ้
เอ้แม่รีบออกค้อนเลยนะ
เป่าแพ้ถือว่าพี่เอ็มโดนโหวตแล้วปะ
โหวตก่อน
โอเคเป่าไปทำไมวะ